สวัสดีครับ อยู่กับ AutoFun Thailand นะครับ และวันนี้นะครับเราอยู่กับหนึ่งในรถที่กำลังจะมีการ model change ในอนาคตอันใกล้นะ แต่ก็ถือว่าเป็นรถที่ยังทำตลาดอยู่ในปัจจุบันนะครับ กับเจ้า Mitsubishi Triton Athlete นะครับ ซึ่งรุ่นที่วันนี้เรานำมาทดสอบเนี่ยเป็นรุ่น Double Cab 4 Wheel Drive นะครับ เจ้าของค่าตัว 1,169,000 บาทนะครับ คันนี้เนี่ยเป็นตัวท็อปที่สุดนะครับของ Mitsubishi Triton ในปัจจุบันนะ มีการตกแต่งอุปกรณ์เพิ่มเติมมากมาย มีการใส่ออปชันบางตัวเนี่ยซึ่งรุ่นอื่นๆไม่มีเข้าไปรวมถึงระบบความปลอดภัยที่มีให้มากกว่าด้วยนะครับ จะน่าสนใจขนาดไหนคุ้มค่าเงินที่ต้องจ่ายเกือบๆ1,200,000 บาทหรือเปล่าเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเจ้ารถกระบะราคา1,200,000 บาททอน 4,000 บาทคันนี้เนี่ยมีอะไรดีขนาดไหน และมันจะสู้กับคู่แข่งรายอื่นได้หรือเปล่านะครับ ตามมาเลยครับ
I see her rolling up, Uber black Cadillac, high heel boots.
มิตซูบิชินะครับถือเป็นผู้แย่งชิงอันดับ 3 นะครับในตลาดปิกอัพในเมืองไทยมาอย่างยาวนานนะครับและพวกเขาเนี่ยก็ชูความเป็นชายกลางของตัวรถเนี่ยที่ทำราคาได้เหมาะสมทำเจาะกลุ่มตลาดลูกค้าที่มีความต้องการที่ไม่ได้ต้องการเครื่องยนต์ที่แบบโหปูดปาสวิสวัสดมาก แต่อยากได้ออปชั่นครบๆนะครับหน้าตาล้ำๆซึ่งต้องบอกก่อนนะว่าหลายๆออปชั่นที่คุณมองอยู่วันนี้คุณอาจจะมองว่ามันก็ธรรมดานี่ แต่อย่าลืมนะครับว่ารถคันนี้ทำตลาดมานานมาก และออปชันพวกนี้เนี่ยก็คือออปชันที่มิตซูบิชิเนี่ยใส่มาให้ตั้งแต่เริ่มนะ หลายๆตัวเนี่ยเป็นออปชันที่เป็นรุ่นบุกเบิกเลยก็ว่าได้นะครับอ่ะก่อนจะไปถึงออปชันภายนอกนะครับ ตัวถังเนี่ยจะมีสีให้เลือกนะครับค่อนข้างหลากหลาย แต่สีที่เป็นที่นิยมที่สุดเนี่ยก็จะเป็นสีส้มที่คุณเห็นอันนี้นะครับซึ่งเป็นสีของ Athlete เลยนะครับมาแต่ไหนแต่ไรอีกสีหนึ่งที่จะต้องจ่ายเงินเพิ่มก็คือสีขาวมุกนะครับไม่ว่าคุณจะซื้อสีส้มหรือสีขาวเนี่ยนะครับคุณจะได้ชุดแต่งรอบคันเนี่ยเหมือนกันก็คือเจ้าชุดแต่งของ Athlete เนี่ยที่เป็นในส่วนของตัวพวกการ์ดกันชนหรือชุดแต่งด้านหน้าที่เป็นสีดำมันทั้งหมดรวมถึงกระจังหน้าที่มีโลโก้เขียนคำว่า Mitsubishi เนี่ยนะครับก็จะเป็นออปชันที่ติดตั้งมาในรุ่น Athlete นะครับชุดโคมไฟหน้าเนี่ยจะเป็นชุดโคมไฟหน้าเดียวกับไทรทันตัวท็อปตัวเก่าก็จะเป็นชุด LED นะครับแบบโปรเจคเตอร์นะ Bi LED โปรเจคเตอร์พร้อมตัวกรอบโคมไฟที่มันแยกเข้ามา ดีไซน์ด้านหน้าเนี่ยก็ยังจะใช้ดีไซน์หน้าแบบ Dynamic Shield เหมือนเดิมนะครับมีการเพิ่ม detail เนี่ยในส่วนต่างๆ พวกแบบไฟ Daytime Running Light หรือพวกนี้นะครับติดตั้งมาให้อย่างครบครันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในรุ่นนี้นะครับเรียกว่ามาหล่อๆอย่างนี้เลย มองไปจากด้านหน้าเนี่ยคุณจะเห็นเลยว่ามันจะมีในส่วนของกล้องทางตรงหน้ากระจกนะสำหรับระบบช่วยเหลือด้านการขับขี่ มองถึงขึ้นไปอีกนิดนึงจะเห็นหลังคาดำนะครับซึ่งหลังคาสีดำเนี่ยก็จะเป็นออปชันนะครับที่ติดตั้งมาใน Athlete ทุกรุ่นนะครับด้านข้างของตัวรถกันบ้างนะครับด้านข้างของตัวรถเนี่ยสิ่งที่โดดเด่นที่สุดแล้วก็ชัดเจนที่สุดเนี่ยก็คือเจ้าล้ออลลอยขนาด 18 นิ้วนะครับซึ่งเป็นสีดำมันเหมือนกันเนี่ยนะครับก็จะเป็นลายใหม่จะมาพร้อมยางของ Bridgestone Dueler นะ ก็มีความสวยงามมีความแบบ grand ดีนะครับกระจกมองข้างเนี่ยนะครับก็จะตกแต่งด้วยสีดำมันเหมือนกันแล้วคุณก็จะเห็นกล้อง360องศาเนี่ยที่ติดตั้งอยู่ทางด้านข้างกล้อง360องศาของมิตซูเนี่ยจุดหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าค่อนข้างจะติงคือกล้องหลังกับกล้องหน้าเนี่ยจะมีลักษณะของการมองที่ค่อนข้างจะอยู่ต่ำนะครับก็คือมีลักษณะของการกดที่ค่อนข้างจะกดต่ำไปนิดนึงนะครับอันนี้แต่แล้วแต่คนชอบถ้าปรับสายตาให้แบบชินๆเนี่ยก็จะใช้งานมาได้ดีเองนะครับตัวมือจับนะครับตัวกาบบันไดล่างชุดแต่งทั้งหมดของรถคันนี้เนี่ยนะครับจะใช้สีดำนะดำด้านกับดำมันเนี่ยตัดกันในตำแหน่งต่างๆประตูเนี่ยจะมีตัวSmart Entry เป็นที่เรียบร้อยแล้วพกรีโมทเนี่ยก็สามารถเข้าออกจากตัวรถได้อย่างง่ายดายนะครับกับบันไดด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นดีไซน์เดียวกับในไททันยกสูงนะครับไททันขับ4ทั่วๆไปนะครับไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงในเรื่องนี้นะครับไม่มี rack หลังคามาให้นะเป็นเรื่องที่หลายๆคนอาจจะงงว่าเอ๊ะทำไมปิกอัพที่เป็นตัวท็อปเป็นขับอย่างเงี้ยไม่มี rack หลังคามาให้ก็แล้วแต่ครับคงไม่ได้มองว่าจะเอาไปใช้งานในเชิงพาณิชย์อะไรรุนแรงขนาดนั้นลายสติกเกอร์เนี่ยนะครับเป็นลายสติกเกอร์ที่ถ้าชอบก็ชอบเลยถ้าไม่ชอบแบบผมก็ไม่ชอบเลยเหมือนกันนะครับผมมองว่ามันดูเยอะไปนิดนึงมันดูเหมือนกระบะแต่งซิ่งแบบสมัยโบราณอะซึ่งมันดูแบบเลอะเทอะไปหน่อยนึงในความรู้สึกของผมนะแต่คนที่ชอบอย่ามาว่าผมนะเพราะว่าเรื่องความสวยงามเป็นเรื่องของบุคคลนะครับอาจหลายคนชอบหลายคนไม่ชอบจุดที่ผมชอบเนี่ยคือไอตัว sport bar ของ Mitsubishi เองเนี่ยที่ออกแบบมาเป็นชิ้นใหญ่ๆแล้วก็ครอบลงไปเลยเนี่ยนะครับตัววัสดุเนี่ยดูมีน้ำหนักเบาแล้วก็มันออกแบบมาให้เป็นลักษณะของสปอยเลอร์เนี่ยไปในตัวแต่นะครับตำแหน่งไฟเบรกดวงที่3เนี่ยจะไม่ได้อยู่ที่กระจกหรืออยู่ที่สปอยเลอร์ใหญ่ซึ่งเป็นแบบที่เขานิยมนะแต่มันจะถูกย้ายมาอยู่ที่ตำแหน่งของฝากระโปรงด้านท้ายนะครับเพื่อให้มันเห็นได้อย่าง ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับฝากระโปรงท้ายเนี่ยจะมีในส่วนของสปอยเลอร์หลังมาให้นะครับแล้วถ้าคุณดูดีๆเนี่ยคุณจะเห็นว่ามันจะมีเซ็นเซอร์ช่วยถอยจอดในรอบคันเลยนะครับสำหรับเจ้ารถกระบะรุ่นนี้นะเรียกว่าให้มาแบบเต็มที่เหมือนกันบานกระโปรงท้ายเนี่ยตรงตำแหน่งของมือจับเนี่ยนะครับก็จะถูกตกแต่งด้วยวัสดุสีดำมันเหมือนกันนะครับในขณะที่บานกระโปรงท้ายเนี่ยนะครับ มีโช้คอัพนะครับช่วยผ่อนแรงนะครับมันทำให้เวลาที่เราเปิดฝากระโปรงท้ายลงมาเนี่ยนะครับคุณจะเห็นว่ามันจะไม่กระแทกโครมลงมานะครับมันจะถูกโช้คดึงไว้แล้วก็มีระบบช่วยผ่อนแรงที่ทำให้คุณเนี่ยสามารถปิดฝากระโปรงเนี่ยได้อย่างง่ายดายนะครับอันนี้ถือเป็นเรื่องดีเลยในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าเกิดคุณซื้อเจ้า Athlete เนี่ยคุณจะได้ liner ตัวนี้นะครับติดตั้งมาที่เรียบร้อยจากโรงงานเลยนะอันนี้ถือว่าเป็นออปชันที่ให้มาครบๆเลยไฟท้ายของมิตซูเนี่ยก็จะเป็นระบบ Guiding Light นะก็เรียกว่าดีไซน์ของไฟหลายๆอย่างเนี่ยก็ถอดมาจากรุ่นพี่ของ Pajero Sport เกือบหมดเลยนะครับรวมๆความเนี่ยการตกแต่งภายนอกเนี่ยที่ผมบอกนะครับมันก็มีความพยายามทำให้รถคันนี้ดูมีความสปอร์ตดูมีความดุดันเพิ่มมากขึ้นมีการติดตั้งออปชันหลายๆตัวเข้าไปทำให้ตัวรถเนี่ยมีความเป็นพรีเมียมนะอย่างพวกชิ้นสีดำมันรอบคันเนี่ยก็ทำให้ตัวรถเนี่ยดูโดดเด่นขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะอ่ะภายนอกเนี่ยก็ถือว่าเอาโดยส่วนตัวโดยภาพรวมผมชอบนะมีความพยายามที่ทำให้ตัวรถเนี่ยสปอร์ตขึ้นมาดุดันขึ้นมานะครับเดี๋ยวผมพาไปดูภายในต่อครับว่าเป็นยังไงบ้างภายในเนี่ยสวยขึ้นเยอะเลย ถ้าคุณคิดว่าตัวรถที่มีขนาด ground clearance 200 มิลลิเมตรเนี่ยนะครับขึ้นยากนะเขาบอกนะว่าเขาก็พยายามคิดในเรื่องของตัวตำแหน่งที่จับที่ช่วยให้เราเนี่ยสามารถดึงตัวขึ้นไปได้ง่ายๆนะครับเนี่ยแม้เราจะจอดรถอยู่ในพื้นที่ที่เป็นออฟโรดมันทำให้ตัว ground clearance เนี่ยยิ่งสูงหนักขึ้นไปอีกเนี่ยนะครับแต่มันก็ยังขึ้นง่ายอยู่นะก็คือเหนี่ยว แล้วก็ลากตัวเองขึ้นไปนะครับอันนี้เนี่ยถือว่าตัวกาบบันไดเองเนี่ยก็มีขนาดที่ค่อนข้างกว้างขวางแหละแล้วก็ตัวมือเหนี่ยวก็อยู่ในตำแหน่งการจับที่ค่อนข้างดีคืออยู่ลงไปแบบลึกลงมาถึงครึ่งล่างของตัวรถเลยมันทำให้เราเนี่ยสามารถเหนี่ยวตัวเองขึ้นมาได้ง่ายๆนะครับเบาะหลังของ Mitsubishi Triton เนี่ยนะครับมีความ นั่งที่สบายเลยแหละนะครับสบายในระดับหนึ่งเลยนะครับแม้เข่าเนี่ยอาจจะมีรอยเล็กๆเนื่องจากตัวเบาะด้านหน้ามันดูลาดลงไปนิดนึงนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นเบาะที่นั่งที่ลากมาค่อนข้างยาวละสำหรับรถปิกอัพในเมืองไทยนะครับออปชั่นอื่นๆของผู้โดยสารตอนหลังเนี่ยก็จะมีในส่วนของที่เท้าแขนนะครับพร้อมที่วางแก้วติดตั้งมาให้นะครับมีจุดชาร์จไฟที่เป็น USB-A เนี่ย2ตำแหน่งนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จะมีช่องวางของใหญ่ๆเนี่ยอยู่1ช่องนะครับมีช่องเก็บสัมภาระด้านหลังเบาะทั้ง2ตอนนะครับและที่คุณเห็นอยู่ก็คือตัวเบาะเนี่ยมีการดีไซน์ใหม่นะครับในการเล่นสีสันเนี่ยที่เป็น two-tone ตัดระหว่างสีส้มกับสีดำเนี่ยมันทำให้ตัวรถเนี่ยดูแบบดูสว่างขึ้นดูมีมิติที่มันชัดเจนมากขึ้นแล้วก็ตัวเบาะก็จะเดินด้วยด้ายสีส้มนะทั้งหมดนะครับซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของรุ่นนี้นะครับจะมีในส่วนของช่องเป่าลมนะครับปรับอากาศทางด้านหลังเนี่ยซึ่งคุณสามารถเปิดและปิดมันได้นะครับก็คือปรับความแรงได้นะแต่ว่าไม่สามารถปรับอุณหภูมิได้อุณหภูมิเนี่ยจะต้องใช้แอร์ของทางด้านหน้านะครับซึ่งขอบอกว่าตั้งแต่ขับมาเนี่ยนะครับความเย็นของรถคันนี้สำหรับแอร์เนี่ยนะครับหายห่วงเลยนะครับเปิดกลางแดดขนาดไหนเนี่ยแอร์เย็นจัดและเย็นเร็วด้วยนะครับอันนี้เนี่ย ผมว่าถ้าใครที่แพ้แอร์เย็นๆเนี่ยอาจจะต้องแบบหนาวหนาวแน่นอนนะครับตัวรถอื่นๆเนี่ยก็มีการตั้งใจนะครับทำให้ตัวรถเนี่ยเป็นดีไซน์เป็นหนึ่งอันเดียวกันหมดทั้งตัวรถนะคุณจะเห็นว่าแม้แต่กาบประตูข้างเนี่ยเขาก็จะมีการเดินด้ายส้มอะไรอย่างเงี้ยอยู่ค่อนข้างสวยงามติเหมือนเดิมครับแต่เดี๋ยวหาว่าผมติเรื่องเดิมตลอดเวลาก็คือเจ้าตัว ครึ่งบนเนี่ยไม่น่าเป็นสีครีมนะครับมันทำให้ตัวรถเนี่ยดู contrast กันไปเลยแล้วก็ ทำให้มันดูแบบไม่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันในห้องแบบถ้าจะสปอร์ตทำตรงนี้เป็นสีเทาดำเนี่ยผมว่าสปอร์ตทั้งคันเลยจุดที่ดีที่มองเห็นจากตรงนี้ก็คือตัวของ belt เนี่ยนะครับจะสามารถเป็น belt แบบปรับตำแหน่งได้นะครับมันทำให้ผู้ขับขี่เนี่ยสามารถกะระยะในของการวางตำแหน่งของ belt อะไรต่างๆนานาเนี่ยได้นะครับในขณะที่กระจกเนี่ยก็ยังไม่สามารถเปิดลงได้จนสุดนะครับอันนี้เนี่ยเป็นตัวที่เรียกว่ากดลงแบบกลางๆแล้วกันคือไม่ได้แบบว่ากดลงไปจนสุดแต่ก็ไม่ได้สูงขึ้นมาโดดเด่มากนะครับเรียกว่าพอใช้ได้แหละสมมุติในกรณีที่มันเป็นอุบัติเหตุจริงๆเนี่ยช่องกระจกตรงนี้มันก็มากพอที่จะให้เราเนี่ยมุดตรงนี้ออกไปได้นะครับอันนี้ไม่ยากถือว่าใช้งานได้ดีแล้วก็ที่ผมบอกเมื่อกี้ก็คือตำแหน่งของมือจับที่มีมาให้แบบค่อนข้างครบครันเนี่ยนะครับมันทำให้เราเนี่ยก้าวขึ้นลงจากตัวรถคันนี้ได้อย่างง่ายดายด้านหลังนะครับก็ถือว่ามีความสบายละมีแอร์มีที่ชาร์จไฟมีออปชันที่ทำให้เราสามารถใช้งานบนรถเนี่ยได้อย่างสบายๆละผมพาไปดูด้านหน้าต่อครับ ข้างหน้าเนี่ยนะครับการตกแต่งก่อนละกันก็จะได้รับอิทธิพลการออกแบบมาจากด้านหลังที่บอกเมื่อกี้ก็คือเจ้าเบาะสี two-tone ที่เป็นเบาะเทาตัดส้มพร้อมเดินด้ายส้มเนี่ยนะครับเพิ่มขึ้นมาก็คือจะมีเจ้าโลโก้ Athlete ที่ติดตั้งอยู่ที่ตำแหน่งของเบาะตรงเบาะรองหลังทั้งสองด้านเนอะที่เท้าแขนตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นแบบเดียวกันก็คือเดินด้ายส้มนะครับเป็นหนังนะแล้วก็จะได้รับการถ่ายทอด DNA เนี่ยมาที่พวงมาลัยแล้วก็ตัวหัวเกียร์ด้วยนะครับซึ่งจะใช้เป็นพวงมาลัยกับหัวเกียร์แบบหนังแล้วก็เดินด้วยตะเข็บสีส้มนะครับอันนี้เนี่ยสวยงามแต่ถ้าเกิดเพิ่มไอ้ความเป็นสีส้มตรงด้านหน้าคอนโซลนิดนึงเนี่ยนะครับมันจะทำให้ตัวรถเนี่ยดูเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันมากกว่านี้อีกนะครับอันนี้เนี่ยรุ่นนี้คงไม่ทันละรอไปดูลุ้น Athlete ตัวใหม่ในอนาคตไกลๆก็แล้วกันนะครับ หน้าจอตรงกลางเนี่ยได้รับการอัปเกรดมาที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็รองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay กับ Android Auto เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับและที่สำคัญเนี่ยยังรองรับการเชื่อมต่อด้วย HDMI ด้วยนะเรียกว่าไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะครับให้มาอย่างครบครันที่สุดละนะครับแผงวงจรควบคุมแอร์เนี่ยนะครับจะเป็นแบบดิจิตอลแต่ยังใช้ปุ่มกดอยู่นะครับแล้วก็สามารถควบคุมอารมณ์อากาศแยกซ้ายขวาเป็น2โซนได้ด้วยนะครับและอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้คือแอร์เย็นมากนะครับถ้าขับจริงๆเนี่ยอาจจะต้องแบบเบาลงอะไรตลอดเวลานะมาดูด้านล่างไอ้แผงปุ่มตรงนี้คือปุ่มที่ใช้ในการควบคุมรถตรงนี้เลยนะครับนอกเหนือจากระบบขับเคลื่อน4ล้อเนี่ยซึ่งเป็นปุ่มหมุนๆอยู่ด้านข้างที่มีปุ่ม Hill Descent Control อยู่ด้วยเนี่ยนะครับ อันเนี้ยคือการเปิดปิดระบบต่างๆของตัวรถเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเตือน blind spot นะการเตือนระบบช่วยถอยจอดนะครับมีในส่วนของ Rear Differential Lock นะครับแบบไฟฟ้านะแล้วก็จะมี Idling Stop รวมถึงแน่นอนครับระบบใหม่ที่ติดตั้งเพิ่มขึ้นมาก็คือเจ้าตัว Wireless Charger ข้อดีคือมันเป็น Wireless Charger ที่ใช้งานได้จริงคือวางแล้วมันชาร์จได้เลยเพียงแต่ว่าคุณจะต้องกดปุ่มเปิดปิดมันนะแล้วพอคุณวางโทรศัพท์เข้าไปมันก็จะชาร์จนะครับข้อเสียคือที่ผมรู้สึกก็คือตัวช่องชาร์จเนี่ย วางไว้ค่อนข้างแคบแล้วก็มีขนาดค่อนข้างเล็กถ้าคุณใช้โทรศัพท์มือถือที่มีขนาดใหญ่เนี่ยนะครับมันก็จะเสียบเข้าไปแล้วมันจะติดยิ่งถ้าเป็นมือถือเครื่องใหญ่แล้วใส่เคสด้วยเนี่ยนะครับจะเห็นเลยว่ามันจะมีลักษณะการที่แบบมันดันเข้าไปได้ไม่สุดนะครับถ้าดันเข้าไปสุดมันก็จะทำให้แบบติดนะครับอันนี้แล้วแต่ความสะดวกสบายในการใช้งานนะครับผมว่าเสียบปลั๊กชาร์จแล้วก็เอา Android Auto หรือ Apple CarPlay เนี่ยใช้งานไปด้วยเนี่ยน่าจะสนุกกว่าดีไซน์ทางด้านหน้าของผมเนี่ยจริงๆผมต้องบอกว่ามันเหมือนการยกเอา Pajero Sport มาเลยนะครับพอมันเป็นตัวท็อปที่มันมีตัว Paddle Shift ขนาดใหญ่มีส่วนของการควบคุมกล้อง 360 องศาแล้วก็ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติรวมถึงระบบควบคุมต่างๆบนตัวพวงมาลัยเนี่ยนะครับถ้าขับเราไม่มองอะไรเนี่ยจะนึกว่าคุณขับ Pajero Sport อยู่เลยด้วยซ้ำนะครับหน้าจอตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นหน้าจอดิจิตอลขนาดเล็กซึ่งแสดงผลข้อมูลต่างๆอย่างหลากหลายแล้วก็จะเป็นมาตรวัดที่เป็นมาตรวัดความเร็วกับรอบเครื่องที่เป็นอนาล็อกเนี่ยอยู่ซ้ายขวาถุงลมนิรภัยของรถคันนี้นะครับให้มา2ใบนะครับเรียกว่าน่าเสียดายแหละจริงๆถ้าให้ระบบความปลอดภัยมาขนาดนี้เนี่ยก็ควรจะให้ถุงลมนิรภัยมามากกว่านี้ด้วยแต่ว่าก็แล้วแต่ความต้องการนะครับอันเนี้ยอยู่ที่อาจจะบอกอย่างที่ผมบอกแหละมันใกล้จะ model change เต็มที่ละนะครับก็ต้องคิดว่านี่คือรถที่ใช้เทคโนโลยีเนี่ยมาสัก 5-6 ปีละนะครับก็ถือว่าหรูในระดับหนึ่งละพวงมาลัยเนี่ยนะครับสามารถปรับได้4ทิศทางนะครับก็คือดึงเข้าออกได้ตระหนักมากเลยนะเลื่อนขึ้นลงก็ส สบายๆกว่าจะดึงเข้าออกจะหนักนิดนึงนะครับตัวกระจกเนี่ยก็จะเป็นกระจกตัดแสงอัตโนมัติแล้ว ที่หลายๆคนอาจจะไม่ชอบก็คือตัว ที่บังแดดเนี่ยนะครับมีกระจกแค่ฝั่งเดียวก็คือฝั่งผู้โดยสารและไม่มีไฟด้วยนะครับในขณะที่ฝั่งผู้ขับขี่เนี่ยไม่มีอะไรให้เลยนะครับล้นๆมาเลยแล้วก็แอร์หลังเนี่ยถ้าเกิดจะให้เขาใช้บริการเนี่ยครับจะต้องกดเปิดตรงสวิตช์ตรงนี้ให้เขานะถ้าไม่กดตรงนี้แอร์หลังจะเปิดไม่ติดหัวเกียร์เนี่ยยังเป็นหัวเกียร์แบบขั้นบันไดรถคันนี้อย่างที่เราเห็นก็คือมันจะมาพร้อมระบบ Super Selected 4 Wheel Drive เวอร์ชัน2นะครับซึ่งใช้งานง่ายขึ้นนะครับมีปุ่มที่เราแบบกดปุ๊บเข้าโหมดออฟโรดทันทีเลยง่ายขึ้นนะครับอันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้ผู้ใช้งานรถคันนี้สามารถใช้งานได้อย่างสะดวกมากขึ้นโอเคเอาล่ะนะครับภายนอกภายในมีการเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจมีหลายๆจุดที่ปรับปรุงมาให้ดีขึ้นแล้วก็รองรับต่อการใช้งานของเราเนี่ยมากขึ้นเครื่องยนต์นะครับตัวเครื่องยนต์ที่ติดตั้งมาเป็นยังไงมั่งมาดูกันครับ และแน่นอนครับหัวใจในการขับเคลื่อนจะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากเจ้าเครื่องยนต์ MIVEC นะครับ DID Turbo นะครับซึ่ง Mitsubishi คุยว่าเป็นเครื่องยนต์ Clean Diesel เนอะเครื่องยนต์ตัวนี้เนี่ย 2.4 ลิตรนะครับถูกใช้งานมากับรถไทรทันเกือบทุกรุ่นละนะครับแล้วก็ไม่มีออปชันที่เป็นตัวแรงหรืออะไรไงเลยคือตัวเนี้ยคือตัวเดียวที่แรงที่สุดละของเขานะครับสเปคนะครับ181แรงม้าที่ 3,500 รอบต่อนาทีตัวเนี้ยจะรองรับยูโร 4นะจะรองรับมาตรฐานไอเสียยูโร 4แล้วก็จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติแบบ6 สปีดนะครับผ่านระบบขับเคลื่อน4ล้อนะซึ่งสามารถเลือกได้ระหว่างขับเคลื่อน2ล้อกับ4ล้อนะครับ ตัวเครื่องยนต์เนี่ยนะครับหลายๆคนอาจจะบอกว่าโอ้โหพอเทียบสเปคกับคู่แข่งที่แบบโอ้โหมีบางคนมาเป็นเทอร์โบคู่บางคนเป็นเครื่อง 3.0 บางคนเป็นอะไรเนี่ยตัวเครื่องยนต์อาจจะแบบไม่ได้ปื๊ดป๊าดเหมือนที่หลายคนคิดนะครับแต่เอาจริงในเรื่องของการขับขี่เนี่ยนะครับผมขอบอกว่าถ้าคุณใช้งานมันเนี่ยในชีวิตประจำวันจริงๆใช้งานมันในเชิงแบบขับเพื่อการเดินทางในชีวิตประจำวันเนี่ยนะครับตัวเครื่องเนี่ยถือว่าตอบสนองต่อการขับขี่ที่ถือว่าดีเลยออกตัวอาจจะมีจังหวะแบบดึงๆชะลอชะลอคิดๆนิดนึงนะครับแต่พอติดลมบนแล้วเนี่ยนะครับการลากความเร็วไปถึงแบบ120 130 140เนี่ยทำได้อย่างสะดวกโยทินแล้วก็ง่ายดายนะครับช่วงล่างของเขาเนี่ยนะครับถูก set up มาแบบค่อนข้างแข็งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณวิ่งข้ามเนินหรือข้ามทางออฟโรดแบบนิดๆแล้วแบบไปค่อนข้างเร็วเนี่ยด้านหลังจะยังมีอาการดีดๆอยู่นิดนึงนะครับซึ่งก็อาจจะทำให้ผู้โดยสารตอนหลังเนี่ยรู้สึกได้ว่าแบบโอ้มันมีแรงส่งขึ้นมาที่ด้านหลังอยู่ค่อนข้างเยอะในขณะที่ด้านหน้าเนี่ยมีการซับแรงกระแทกที่ดีกว่าตัวเบรกเนี่ยให้การเบรกที่ไว้วางใจได้แบบว่าค่อนข้างนิ่งเลยคือกริปเลยล่ะนะครับด้วยตัวจานเบรกที่ค่อนข้างใหญ่ของด้านหน้าแล้วก็ตัวยางเนี่ยที่ให้มาก็เป็น Dueler ซึ่งเป็นรุ่นยอดนิยมอยู่แล้วนะครับทั้งหมดเนี่ยก็ทำให้ตัวรถเนี่ยนะครับมีขีดความสามารถในการใช้งานเนี่ยที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวครับและแม้ว่าจะเป็นรถที่มีอายุอานามในการทำตลาดมานานมากแล้วนะครับแต่เรื่องของระบบการขับขี่ระบบความปลอดภัยเนี่ยถือว่าให้มาค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะถ้าไม่นับไอ้เรื่องของถุงลมนิรภัยที่ให้มา2ใบเนี่ยนะครับรถคันนี้เป็นปิกอัพหนึ่งในไม่กี่คันนะที่มีระบบกล้อง 360 องศามาให้นะครับมีระบบควบคุมความเร็วในการขับขี่มาให้นะครับพร้อมระบบเตือนการชนด้านหน้าและระบบช่วยชะลอความเร็วในการขับขี่มีในเรื่องของระบบการตัดการทำงานของเครื่องยนต์นะในกรณีที่คุณเหยียบคันเร่งผิดหรือเหยียบคันเร่งแบบรุนแรงเกินไป และมีวัตถุอยู่ข้างหน้าในระยะ 4 เมตร ก็เพื่อช่วยหลีกเลี่ยงเรื่องของการชนของคุณนั่นเองนะครับ มีในเรื่องของระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลนนะครับที่ทำงานคู่กับระบบเตือนรถในมุมอับนะครับและแน่นอนครับมาพร้อม Rear Cross Traffic Alert นะครับระบบเตือนการชนด้านหลังเมื่อคุณถอยหลังเรียกว่าให้มาแบบครบๆเลยแหละนะครับตัวอื่นๆที่ให้มาก็มีมาอย่างครบครันนะพวกระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน ระบบกระจายแรงเบรก EBD ABS ทั้งหลายทั้งแหล่ที่เป็นระบบพื้นฐานเนี่ยก็มีมาให้อย่างครบครันนะครับหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าแต่งมาขนาดนี้เนี่ยลูกค้าไปลุยจริงๆหรอนะครับจริงๆ Triton Athlete เนี่ยนะครับยังมีให้เลือกอีก 2 รุ่นนะครับก็คือรุ่นที่เป็นรุ่น Double Cab ขับ 2 ธรรมดาเลยนะครับแล้วก็จะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดก็คือ GT นะครับซึ่งเป็นขับ 2 ยกสูงเหมือนกัน อันนี้เนี่ยอาจจะตอบโจทย์คนที่อยากได้รถที่แต่งหล่อมาจากโรงงาน แต่ไม่ได้ลุยเยอะหรอกขับในเมืองสนุกสนุกมากกว่านะครับเน้นการใช้งานในเมืองออกต่างจังหวัดเป็นหลัก แต่ว่าไม่ได้เอาไปเข้า off-road track นะครับแต่ถ้าอยากจะได้รถที่ครบครันเอาไปลุยได้แบบเต็มที่คุณก็ต้องซื้อตัวท็อปตัวเนี้ยเท่านั้นนะครับถามว่าด้วยราคาของเขาเนี่ย1,196,000 บาท หลายๆคนเอาไปเทียบกับคู่แข่งหลายๆคนนะครับเช่นเอาไปเทียบกับรถขับเคลื่อน4ล้อที่ราคา1,200,000 ต้นๆนะครับหรือ1,200,000 กลางๆเนี่ยนะครับแล้วบอกว่าโหได้ออปชันครบกว่าได้ทุกอย่างครบกว่า ก็อยากจะให้ดูlife cycle ของผลิตภัณฑ์ด้วยนะครับคันที่คุณเอาไปพูดถึงเนี่ยถ้าไม่เพิ่งเปิดตัวก็จะอยู่ในช่วงแบบช่วงต้นๆของ Product ที่เพิ่งเปิดตัวไปเลยทำให้เขาเนี่ยใส่ออปชันไปได้เพิ่มมากขึ้นนะครับผมเองก็เชื่อว่าทันทีที่ไททันตัวใหม่เปิดตัวมา ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นประมาณไม่เกิน 2024 นะครับ 2023-2024 เนี่ยนะครับรถคันนี้ก็จะมาพร้อมออปชันที่ครบครันมากขึ้นไอ้ที่เราเคยบอกว่าทำไมรถคนอื่นมีรถเขาไม่มีไอ้พวกแบบถุงลมนิรภัยที่มากกว่า 2 ใบ หรือระบบต่างๆที่เพิ่มมากขึ้นเนี่ยผมก็เชื่อว่าไททันเองก็ต้องมีแหละนะครับแต่ในวันนี้ก็ต้องยอมรับว่าในเมื่อมีออปชันที่มีมาเท่านี้เนี่ยนะครับก็คงต้องสู้กันต่อไปด้วยออปชันที่มีอยู่นะครับใครคือกลุ่มลูกค้าที่คิดว่าเหมาะสมสำหรับตัวนี้1นะครับคนที่ไม่ได้คิดว่าจำเป็นจะต้องใช้งานรถที่มี 200 แรงม้า 500 นิวตันเมตรนะครับอาจจะเป็นกลุ่มที่อยากได้เรื่องของความประหยัดน้ำมันเนี่ยมากกว่านะครับผมขับรถคันนี้มาเมื่อกี้เนี่ยประมาณ 100 กิโลจากศูนย์ที่ไปรับมาเนี่ยนะครับมาถึงตรงเนี้ยผมว่าผมใช้อัตราสิ้นเปลืองของเขาอยู่เนี่ยนะครับประมาณ 14-15 กิโลเมตรต่อลิตร อันนี้ผมถือว่าทำได้ค่อนข้างดีเลยเพราะผมขับมาค่อนข้างเร็วนะครับทำเวลาขับมาค่อนข้างเร็ว ถ้าเป็นการใช้งานในชีวิตประจำวันปกติที่ไม่ได้ขับบูทปาร์ขนาดเนี้ยก็อาจจะได้มากกว่านั้นอีกนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าเกิดคุณไปใช้เครื่องรุ่นใหญ่กว่านี้พวกเครื่อง 3.0 ลิตร หรือเครื่องที่เป็นแบบ 200 แรงม้าสเปคสูงเนี่ยก็อาจจะควบคุมเรื่องของการประหยัดน้ำมันได้ค่อนข้างลำบากออปชันที่มีมาให้เนี่ยก็ถือว่ามีมาอย่างพอตัวนะแล้วก็เพียงพอต่อการใช้งานแล้วล่ะ ถ้าไม่ได้แบบอยากจะได้อะไรที่แบบเวอร์วังอลังการไปมากกว่านี้นะครับตัวนี้ก็ถือว่าพอประมาณอย่าลืมนะว่ารถที่มีออปชันเยอะยิ่งทันสมัยมากเท่าไหร่ก็ซ่อมแพงตามไปเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับคนที่เรียกว่าอะไรซื้อความสบายใจนะครับก็อาจจะมองมาที่ตัวนี้หน่อยหนึ่งนะครับตัวเครื่องยนต์ที่เป็นดีเซลแบบปกติมาตรฐานไม่มีอะไรพิสดารมากออปชันที่ให้มาเนี่ยพอใช้งานแต่ไม่ได้แบบหรูหราฟุ้งเฟ้อนะครับแม้กระทั่งแต่คนบอกว่าโอ้โห ค่าตัวมันก็อาจจะต้องแบบแพงไปไหมถ้าเทียบกับออปชันและเทียบกับคู่แข่งด้วย ก็ลองไปดูครับ โปรโมชั่นก็มีไม่ใช่น้อยเหมือนกันนะครับ ลองไปถามที่ศูนย์บริการดูได้นะครับ และทั้งหมดเนี่ยก็คือ AutoFun Thailand และเจ้า Mitsubishi Triton นะครับ Athlete 4 Wheel Drive Double Cab คันนี้นะครับ 1,196,000 บาท ลองไปเปรียบเทียบดูครับว่าคุณชอบหรือไม่ชอบนะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ อยากถามอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับรถคันนี้ หรือจะถามเกี่ยวกับรถคันอื่นด้วยก็ได้นะครับ ทิ้งคำถามไว้ด้านล่างนะ แล้วเดี๋ยวเรามาไล่ตอบกัน วันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ ฝากติดตามพวกเรานะครับในทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็น www.autofun.co.th นะครับ Facebook Fanpage YouTube Channel และแอปพลิเคชัน AutoFun Thailand รวมถึง TikTok Channel ของเรานะครับ ครั้งหน้าจะมีอะไรที่น่าสนใจมากกว่านี้อีกนะครับ จะมีรถคันไหนเข้ามาอยู่ในรายการของเราบ้าง รอติดตามชมกันได้เลยครับ วันนี้ลาก่อนครับ สวัสดีครับ